ครูไพบูลย์โพสต์แย้งจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกทุกเดือน วอนอดีตภรรยาเอ๋มิราเลิกยุ่งหยุดสร้างกระแส พร้อมปาหลักฐานแบบชัดเจน ดูแล้วเรื่องราวมีท่าทีว่าจะยังไม่จบง่ายๆ หลังอดีตภรรยาครูไพบูลย์แสงเดือนอย่างเอ๋มิรา ได้เช็คอินที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลย พร้อมแคปชั่นฟาดแรงกลางโซเชียล หลังศาลสั่งจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร เอาไว้ว่าผมไม่เอาลูก ไม่เอาใคร ไม่เอาอะไรก็ได้ ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่น โอ้อีหยังกินความคึดมึงนอ พูดต่อหน้าลูกในศาลแบบนี้ลูกจะรู้สึกยังไงไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อ แค่ไม่อยากจ่ายนี่นะ สุดท้ายศาลให้จ่ายบ่มีเงินจ่ายปานนั้นอวดรวยคักเข้าใจคำว่า X บหออายอยัง อีกทั้งยังได้โพสต์ต่อใต้คอมเมนต์ว่าศาลให้จ่ายย้อนหลังรวม9เดือนรวม 90,000 บ่มีเงินจ่าย แทนที่จะพูดกับเราดีๆด่าเราต่อหน้าลูกอีก จะให้เห็นใจยุบอกคนแบบนี้ อย่าหวังว่าจะได้มาใกล้ลูกฉันอีก พ่อที่แปลว่าพ่องดเอ็กยอ และคดีสิ้นสุดวันนี้เลยชนะจ้าหาเงินเลี้ยงลูกต่อไป เพราะเราคือมนุษย์แม่จบแบบเท่ๆ ไม่เท่านั้นมีชาวเน็ตได้ไปคอมเมนต์ ครูไพบูลย์ถึงประเด็นดังกล่าวด้านครูไพบูลย์ ได้ตอบกลับเอาไว้ว่าความจริงกับลมปากสร้างกระแสมันคนละอย่างกันครับ ลูกผมส่งเสียตลอดชีวิตครับ และอย่าเชื่อคนชั่วพร่ำไปเลยครับ แต่ทว่าด้านครูไพบูลย์ ได้ลบคอมเมนต์ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูไพบูลย์โต้แย้งเอ๋มิราเผยยังจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกพร้อมปาหลักฐาน ล่าสุดครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์โต้แย้งเอ๋มิราโดยได้ร่ายยาวลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า จากประเด็นเรื่องเมื่อวานระหว่างผมกับผู้หญิงคนนั้นคดีค่าเลี้ยงดูบุตร ที่เมื่อวานเราได้มาขึ้นศาลเยาวชนจังหวัดเลย ในกรณีที่ผู้หญิงคนนั้นไปโพสต์บอกสังคมว่าผมไม่ยอมจ่าย หรืออะไรต่างๆนานา ผมขอพูดความจริงตรงนี้และหวังว่าท่านผู้พิพากษาในศาลนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดคือความจริงทั้งหมด คือเราทั้งสองตกลงกันแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตร ผมยินยอมจ่ายให้ลูกเดือนละ 10,000 บาทด้วยการฝากเข้าบัญชีเพื่อเด็กชายตำนานเพลงแสงเดือน ทุกเดือนจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ 20 ปีบริบูรณ์ โดยให้บุตรมีอำนาจถอนเงินในบัญชีเพียงผู้เดียว หลังจากตกลงกันเรียบร้อยศาลมีคำสั่งให้ไปเปิดบัญชี ผมก็พร้อมที่จะเปิดและโอนฝากให้ลูกในวันนั้นเลยแต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไม่พร้อม และขอเลื่อนเป็นวันที่1 กุมภาพันธ์นี้แล้วเขาก็โพสต์ว่าผมไม่ยอมจ่ายให้คนมาด่าผมแบบที่ทุกคนเห็น เขาทำแบบนี้จนเคยชินและสุดท้ายนี้เมื่อทุกอย่างมันจบแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกราบหลักครับขอให้ผู้หญิงคนนั้นอดีตแม่ของลูกผมเลิกยุ่งกับชีวิตผมเลิกพูดถึงผมต่างคนต่างอยู่ เรื่องลูกผมเลี้ยงและดูแลได้ตลอดชีวิตหยุดพูดถึงหยุดสร้างกระแส ต่างคนต่างใช้ชีวิตทำมาหากินด้วยตัวเองอย่างสุจริตชนเถอะครับถือว่าผมขอร้อง อีกทั้งยังออกมาปาหลักฐานใต้คอมเมนต์เอาไว้ว่าผมฝากเงินไว้ให้ครูที่โรงเรียนสายแนนเดือนละ 5,000 ถึง 10,000 บาทเพื่อให้ลูกใช้จ่ายค่าต่างๆรวมถึงอาหารขนมและผมก็ไปรับลูกหาลูกเรื่อยๆแบบนี้ผมดูแลลูกไหมครับลองมาถามที่โรงเรียนสายแนนบ้างสิคนข้างบ้านเขาบ้างสิแล้วค่อยมาถามผม